ข่าวลือกระพืออีก คู่ไอดอลชื่อดังกำลังออกเดทกันอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สื่อแห่งหนึ่งรายงานว่าสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง เอ ถูกพบรออยู่ด้านนอกบ้านพักของสมาชิกบอยแบนด์ค่ายบันเทิงรายใหญ่ บี สื่ออ้างว่าไอดอลสองคนที่เกี่ยวข้องกับข่าวลือเรื่องการออกเดทอย่างต่อเนื่อง เอ ถูกพบเห็นนอกบ้านของเขา โซล ซองดงกุก ซองซุงดง แอล อพาร์ตเมนต์ คอมเพล็กซ์ สื่อกล่าวต่อว่าภาพถ่ายของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง เอ ที่ยืนอยู่นอกบ้านของสมาชิกบอยแบนด์กรุ๊ป บี ได้ปรากฏแล้ว ในภาพ เอ ยืนอยู่นอกประตูของอพาร์ตเมนต์ แอล ซึ่งตั้งอยู่ในซงดงกูของกรุงโซล ซองซุงดง ซึ่งเป็นที่รู้จักว่าเป็นบ้านของ บี ดูเหมือนว่า เอ กำลังติดต่อกับใครบางคนบนโทรศัพท์ของเธอก่อนหน้านี้ เอและบีมีส่วนเกี่ยวข้องในข่าวลือเรื่องการออกเดทหลายครั้งหลังจากถูกมองว่าเป็นคู่รักหรือถูกมองว่าติดตามบุคคลอื่นโดยใช้แท็บเล็ตส่วนตัว อย่างไรก็ตามข่าวลือในปัจจุบันยังคงเป็นข่าวลือ เอเจนซี่ของทั้งสองฝ่ายไม่ได้พูดถึงข่าวลือการออกเดทหลายครั้ง ในขณะเดียวกัน เอเป็นสมาชิกภาพของเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียง บี เป็นสมาชิกบอยแบนด์ค่ายบันเทิงรายใหญ่